สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ที่เข้ามาชมช่อง หาอยู่หากินตามประสาวัยรุ่นครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ก็ ไปตามชมกันครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า <laughs> ไปตามชมกันนะ ก็ไปเลยครับ ก่อนจะไปชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ อันยิ่งใหญ่ให้ผมแล้วกันครับผม ไปครับ ไปชมกันครับ น้ำแดงนิดหน่อยไม่รู้จะโดนหรือเปล่า ฝนตก ฝนโปรยครับผม ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้นานหรือเปล่า ฝนเม็ดใหญ่ผมก็ต้อง ต้องหยุดการ ถ่ายทำไว้ก่อนครับ น้ำแดง อู้ น่ามีปรากฏ น่ามีปรากฏมากครับผม กระสูบก็น่ามี โอ้ น้ำแรงครับผม ต้องตีย้อนน้ำ น้ำแดงเซ็งเลยน้ำแดง ผมมากะว่าน้ำมันไม่แดง ปลากระสูบมันไม่เกี่ยวน้ำแดงน้ำขาว เอาหมดทุกสถานการณ์นะผมว่า น้ำแดงๆแจ๋ๆมันยังกินเลยครับผม อยู่ที่จะตีโดนตัวมันหรือเปล่า ปลาไม่ออกหากินหรือไงเนี่ย ใบปาล์ม มาทุกทีไม่เคยแห้วนะ แต่ช่วงนี้มาหลายทีแล้วครับแห้ว ปลาไม่ขึ้นจากสระใหญ่ไง ปากล่างไม่มีวะ แปลกใจ ปากบนไม่มี มันมีสองท่อครับ แต่ผมไม่กล้าไปปากล่าง ปากล่างเดี๋ยวฝนตกแรงน้ำท่วมครับผม ตรงนี้น้ำท่วมเลยแหละ ไม่น่ามาตกปรากฏ ตีไม่ได้ดั่งใจเลย นะบทจะได้มันก็ได้ง่ายๆ บทจะไม่ได้มันก็เป็นอย่างนี้ครับ เอ้าโดน อ้าว <laughs> อุ้ยโดนครับผม โอ้ย <laughs> ได้แบบงงๆครับผม ได้แบบงงๆครับผม เอา ยังไงก็มีแต้มครับผม ไป จะเอาหรือจะปล่อยครับผมตัวนี้ เอาไปเถอะ เวลาน้ำแห้งคนมาช็อตหมดครับผม ได้แล้วครับผม หนึ่งแต้ม ทริปนี้ ถ่ายภาพนิ่งแป๊บนึงครับผม ไปต่อกันครับผม ได้ตัวเล็กด้วย ไปเช็คคลิปมา มองไม่เห็นด้วยจังหวะได้ โอ้โห เซ็งเลย เซ็งเป็ด ปลามันอยู่อย่างนี้เอง น้ำแรงขนาดนี้ยังอยู่อีกเหรอ ก็ลองลากใหม่ครับผม ไม่ได้เช็คด้วย มีไซส์ไซส์ใหญ่ไหม ได้แบบงงงงงจริงๆครับผม ได้อีกแล้วครับ โดนอีกครับ โอ้โห อุ้ยหลุด อู้ อือหือ โอ้โห หลุด อือหือเซ็งครับผม เซ็งเลย เซ็งเซ็ง โหมีตัวครับผม แต่หลุดนะสิ ปัญหาคือหลุด อืมอืม แล้วดูเหยื่อดิ อะไรครับเนี่ย โอ้ยมีไซส์ครับผม ไซส์เท่ากับ ไซส์พอๆกับ คลิปแรกนะครับ ตัวแรกของคลิปแรกครับผม อือหือผมว่าเผลอๆจะใหญ่กว่า เบรกหนักไป ปลาดึงเบรกไม่ออกเลยเมื่อกี้ มันไม่ได้วัดด้วยครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ตื้อใหม่ตื้อใหม่ โอ้เซ็งเลย ไม่คิดว่ามันจะมีตัวไง เห็นตามขึ้นมากัดเลยครับผม หืมปลาอยู่อย่างนี้เองอะ อย่างนี้ตื้อพักใหญ่อะ โอ้เสียดายหลุด โดนเบ็ดไปด้วยแล้วครับผม โดนเบ็ดไปแล้วไม่รู้จะเอาหรือเปล่า อื้อหือคิดว่าโดน ติดสวะ โอ้ ผมทำลาย ความอคติของผมได้ละ โอ้ปลากระสูบน้ำแดงมันก็กินนี่หว่า ลองตีไปไกลๆสิ โอ้โหเกือบได้สองแต้มแล้วครับผมคลิปนี้ ยังครับยังครับลองตื้อใหม่ครับผม เหยื่อมันดำมันตัดกับสีน้ำมั้งผมว่า อย่าติดสวะเด้อ โอ้ขออภัยกับมุมกล้องด้วยครับผมลืมปรับ รีบเกิน ผมเมื่อกี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับมีสองถึงสามขีดได้อยู่ครับ ตีไม่ได้ครับผมลองลากเอา อืมเห็นเลยอ่ะเห็นตามขึ้นมากัดเลยอ่ะ แต่ไม่ได้ตัวหลุด เบรกหนักไปครับผมเบรกหนักมาก ลืมเช็คเบรก ไอตัวแรกยังหลุดอะ เมื่อกี้ผมลากอยู่ไหน ขอลากอยู่ตรงนี้ ตรงที่พักน้ำ ไม่น่ามีตัวแล้วครับผม ดูทรงทรงและเงียบๆ ไม่เอาเลย หลุดแล้วไม่เอาเลย ไม่เอาแล้วครับ ลากพักใหญ่แล้ว หืม น่าตกปรากฏครับผม ลองไปปากใหญ่ดิ แถวนี้มันจะมีตัวไหมครับ ไม่ลองไม่รู้ กลัวลื่นนะดิ เพิ่งเคยลากได้ครับผม ครั้งแรกเลยครับ โห ถ้าได้จะเอาไงวะ ไม่น่ามีตัวครับผม ผมยังข้องใจอยู่ จะเอาอีกไหมเนี่ย อือหือ ติดอะไรเนี่ย โอ้ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเสียเหยื่อ มันไม่ได้จังหวะไม่วิทไม่ได้วิทเลยครับผม อู้ยตกใจหมด ลองตื้อปากท่อนี้แป๊บๆ ไม่เอาครับผม ก็ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบใจ สิ่งที่ผมทำ สิ่งที่ผมสร้างขึ้นมา ทำคลิปขึ้นมา และชอบใจก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผมจริงจังครับผม ก็ครับผม ฝากด้วยนะครับผม ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ